สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ เล็กก็ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่องไออุ่นฟาร์มขอนแก่นนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับสำหรับมื้อนี้ไอเล็กก็มีโอกาสได้มา กลับมาคอกครับกลับมาคอกงัวก็เลยถือโอกาสออกมาถ่าย คลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ เฝ้าออกมาครับตอนนี้เพราะว่าตั้งแต่กลับมาได้ 2-3 มื้อนี่ฝนตกทุกมื้อเลยครับ ฝนตกทุกมื้องัวบ่ได้ออกคอกเพราะว่า ช่วงพายุเขาพอดีขอนแก่นมันก็อยู่ในร่องพายุฝนกันก็เลยแซ่ นี่แหละครับพอดี ก็เลย ฝนมันยังบ่มาก็เลยพากันเฝ้าปล่อยออกมาครับปล่อยเพิ่นออกมายาง เพราะว่าถ้าเกิดมีฝนปอกแปกปอกแปกมาเพิ่นก็จะพากัน เขาเลียนเขาคอกครับงัว ย่านฝน นะครับมื้อนี้ก็เสาร์วันพฤหัสครับประมาณบ่เสาร์หรอกครับประมาณ10 โมง 11 โมงแล้วนะครับผมถือโอกาสลงมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพิ่งก็พากันออกมาย่างเล่นนะครับ ก็จะบ่ค่อยกินบันไดครับเพราะว่าตอนเช้าก็ให้อาหารคนไปแล้วคาบหนึ่งเทิงเฟี้ยงครับ ตอนนี้ก็ให้ออกมาย่างตากแดดจังหน่อย นี่ครับพี่น้องเฮา เล็กก็ได้กลับมาบ้าน 2-3 มื้อครับ อีกมื้อ 2 มื้อก็ดีกลับไปเฮ็ดงานต่อแล้ว ครับเด็กน้อยวัยรุ่น นี่ก็แปลงหญ้าครับแปลงหญ้าธรรมชาติครับสำหรับรองรับเด็กน้อยในฟาร์มนะครับเอาไว้ให้ย่างลงแปลงตากแดดครับ ตอนแรกจะเป็นหญ้าธรรมชาติครับเราก็มีว่านเม็ดหญ้าเป็นบางส่วนครับให้มันแซมๆมันเกิดมันจะได้หนา นี่ครับ เอาไว้ย่างช่วงหนาแล้งนะครับ หรือหน้าฝนก็เอาย่างได้ครับเพราะว่ามันบ่ลมบันไดครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงใดที่ฝนชุบจริงๆเฮา ก็จะบ่ให้เขาย่างเพราะว่า มันจะไม่ยำให้มันเป็นหลุมไหมครับ ย่างเป็นหลุมมันจะ พื้นมันก็จะ บ่เรียบ บ่งามนะครับ ก็จะ เว้นระยะให้มัน ฝนห่างแน่เฮาก็ยังเอาย่างเขา ครับบรรยากาศรวมๆหน้าฝนเป็นอายุครับเย็น เบื้องเรามาเย็นสบายตาสบายใจครับนี่ก็บ่อน้ำไปใส่ในครัวเรือนอันนี้ครับเป็นบ่อสำหรับใส่งานครับของคนใส่งานเอาไปกองใส่งานครับ ใส่แยกบ่อกันครับกับพวกควายเพราะว่าควายมันขี่หลาย เราต้องใส่แยก นี่เอาไว้ใส่เฉพาะครัวเรือนเฮา บรรยากาศโดยรวมครับ ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่ยังไม่ได้มีหยังก่อสร้างเพิ่มเติมครับ อนาคตก็จังว่ากัน เมื่อความเจริญมันเข้ามาไกลเฮาก็จังค่อยขยับขยายครับ ตอนนี้ <laughs> จะลงทุนหยังก็ต้องระมัดระวังจักหน่อยครับด้วยสภาพเศรษฐกิจ ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ พี่น้องผู้ใดจะลงทุนหยังก็คิดดีๆครับให้ถี่ถ้วน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเหมือนแต่ว่าเฮาก็เลือกได้คือกันว่าเฮาจะเสี่ยงหรือบ่เสี่ยงนะครับถ้าจะลงทุนก็เอาที่มันเสี่ยง หน่อย ที่เฮาจะเสี่ยงหน่อยนะครับ ต้องปรับตัวให้ได้ครับกับสภาพเศรษฐกิจโทษผู้ใดบ่ได้หรอกครับมันเกิดขึ้นแล้ว นั่งโทษเฮาก็ต้องทำมาหากินคือเก่าแม่นบ่พี่น้อง เอาอันนี้ก็แปลงหญ้านะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเล็กจะถ่ายอย่างอื่นให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับในช่วงระยะเวลาที่ยังอยู่คอกอยู่ นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศทางแปลงหญ้าธรรมชาติของเฮานะครับ ครับสำนี้ก่อนนะครับคลิปนี้